ได้หน่วยจับได้คือเปอร์เซ็นต์ ไอ้โต้หนึ่งแรงบาบาเพ ทำไมต้องมีด่ากับนายโถด้วยล่ะคะ ไม่ด่าเพราะผมเกลียด ตั้มกูเสียเรียมแล้วแล้วไอ้โต้เออ ชวนกูไปบ้านมันเลยว่าจึงว่าป้ากูไปกินแอร์ไปย่าเอ็ดเม็ด ไปแก็บเอ็ดเม็ดเออกูไปซึ่งมาไม่บอกจัดไปกูบอกแล้วว่าเอ็ดเม็ดมึงอย่างเลย <laughs> รู้แล้วว่าเอ็ดเม็ดป่าชอบเป็ดเป็ด มันไปเอ็ดยังกูได้โม่รอบกัน ปาน กูเจ็บกว่ามึงเลยไอ้โต้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาเคลียร์อยู่แล้วครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาเคลียร์ให้อยู่ เอาก็โทษไม่เพื่อกับ อันก็อย่างเดิมมาก็โทษเดียว หน้าลูกน้องครับ ตอนเดียวกูว่าเดือนเดือนนั้นจะมาก็โทษกูมัน มาบ้างก็ นูเคลียร์กันเนี่ยตัวแล้ว ลูกน้องมาก็โทษให้เลยกับเตะมวดด่าแม่กู ว่า ขอบคุณจ่าเพ้ยกับออกเจอต้นได้นะไม่ด่าแม่นะแม่มาพูดนะ ลูกน้องกว่าความจำเป็นไหนวัว เราเพื่อจ่าเพ้ยสิกับมวดเพ้ยกับมวดเพ้ยกับอ่า มวดเพ้ยกับขอบคุณมวดเพ้ยกับ เตมาก็โทษเต้นอพปรแต่กับอย่างนั้นอยากจำแน่งลงเลือกเป็นอพปรแล้ว ไว้เดินไม่หลบส่งแม่อังตี ไม่รู้วันกู มาแรกที่มืด ก็งั้น ทำตึกได้โยกเลยอ้าวแต่ก็ อยู่ในรถอ่ะ นี่อีกเป็นนะ อ๋อพี่น้องรอมากว่าโอ้ นายลมแก่ที่เรื่องตึงอ๋อ แกแล้วรู้ว่าอยู่ในตับเลยมั้ง มันแกกลมแหละนั่งมันแยกว่าแกเปลี่ยน เปลี่ยนอยู่เออ เดี๋ยวมือจะตีฮะ เออเดี๋ยวตายอยู่วันกับกูไม่นุ่งนุ่งอะไรนัว จริง พี่น้องอย่าตกใจกับนายอย่าตกใจ ไม่ได้กับไม่ได้ไม่ได้ นั่งเล่นเต็มที่ครับไม่ต้องกลัวคือว่าเบื่ออยู่คนหนึ่งเราเข้าใจครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณมาก เดี๋ยวจะลือกันในนั้นในเรื่องนี้อย่าเล่นให้จบต่อเจ้าเล่นเรา ว่าป้าดังตะร้อนเดี๋ยวนี้ดังตะร้อน หน้าแม่กูดังตะร้อนว่าป้าเดี๋ยวโยไม่ติดไม่ขึ้นหน้าวันยายเออ โยได้นะเผื่อนโอ้อยู่เวลเวลเวลถ้ากูกูหยอกขึ้นมายิงว่าป้า ก็แล้วมึงตามึงใจ กูยิงโอ้นอกจากกูยิงไหนนั่งหรอกอ่ะ ใจยิงไหนนั่งให้รู้มันนะ โบ้น้อยใจแรงมัน ยิงมาทำไรพวกนั้น เออก็ได้จริง อ่านู่นคนนั้นว่านายนั่งหันหน้ามาตีตอนมันยังคอยใต้โหลก
อ๋อใต้เรียกกับใต้ไปเลยได้ลึก ไม่จะคือได้ก็จะใต้
อ่ะ ไปศึกษานู่นก็ป่าน้ำเปล่ามากูลอยลอย